ชีวิตนี่โสภาพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ จิบไวน์เบาๆ ไถนา ปลูกหญ้าไว้ให้ควาย บ่แม่นดำนาเด้พี่น้อง โอ้ย ชีวิตนี่โสภาอีหลี มึงเด้อนี่ จิบไวน์เบาๆ เบิ่งคนไถหดนา เบิ่งพี่น้อง ไถหดนาปลูกหญ้า แพงโกลาครับ ปลูกหญ้าในครับ ไปให้งัวให้ควายคือเก่า สังเกตเบิ่งโลด พลขับข่อย ตาเหลืองหมดแล้ว น้ำเลิกหลายพี่น้อง คนดี คนดี คนแฮงหลายตอนนี้ เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ นายฮ้อยก๊อฟ นายฮ้อยก๊อฟ เอา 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 นายฮ้อยก๊อฟ พาหมู่มาไถนาเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของนั่งโก้งไวน์พี่น้อง <laughs> ตามกระเยิ่มครับ บรรยากาศดีครับ น้ำหลาย ไถแล้วแล้ว งานหนึ่งแล้ว ส่วนฝั่งข้างล่างน้ำหลายหลายครับพี่น้อง อ่ะ จวดๆ สู้ต่อไป ชีวิตยังบ่สิ้น